มาอีกหนึ่งโซนนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้จริงๆเนี่ยผมทำ quest ไปแบบเป็น quest ยาวๆหนึ่ง quest ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะเหลือแบบสอง warp ตรงนี้เนาะ อ่า เราก็จะมาเคลียร์กันตรงนี้ว่ามันเป็น quest อะไร มันเป็น quest โลกเหมือนกันครับ ก็ teleport ไปครับ ที่นี่เข้าไปได้หรอ ฉันนึกว่าสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลับแบบนี้จะมีการรักษาความปลอดภัย เออ อยู่ดีๆเราก็เดินเข้ามาเลย แถวนี้ไม่มีฟาตรงฟาตุยเลยนะครับ วิมันอยู่ข้างล่างทุกคน ลงไปใต้ดินลึกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย วิลงมาแล้วข้างล่างมีแรงจันทราผันอย่างรุนแรงด้วยครับ เป็นแรงแบบสีแดง เราต้องดึงของ ต้องดึงบัตรมาช่วยเปิดประตูครับผม เฮ้ย แต่ว่าบัตรไปติดอันนั้น เอ๊ะ อ๋อได้แล้ว ก็เอาบัตรมานาบครับ อันที่หนึ่ง แล้วก็มาบัตรมานาบอันที่สอง เรียบร้อย บัตรนาบเสร็จปุ๊บ เดินเข้าไป เปิดสวาป เป็นอย่างนี้นี่เอง ปึ๊บ เออ แวะเข้ามาดันกล่องเก็บกล่องกันก่อนนะครับ
Perhaps these treasures might be of utility to you on your journey. Please,
แล้วเราก็จะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับ
I insist.
มีกับดักด้วย แต่ไม่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนเลย เป็นการออกแบบที่โหดร้ายจริงๆ เฮ้ย โอ้ย อ้าว เขาก็หายไป วิ่งเข้ามาครับ แวะเก็บกล่อง
Hmm, not to be sniffed at.
จากนั้นเราก็ปิดสัญญาณตรงนั้น แวะตีมอนสักหน่อยครับ
Be silent. Observe. Do you fear the dark?
ที่ตายยากตายเย็นเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเจอเหมือนประตูอะไรก็ไม่รู้เป็นทางเข้าเข้าไปอะไรสักอย่างหนึ่งข้างในหรือเปล่า ดูเหมือนประตูบานนี้จะเปิดไม่ได้ แต่อยากรู้จังว่าข้างในมีอะไร มีของสำคัญอะไรหรือเปล่านะ แต่ที่ที่นี่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีของสำคัญเลยไหม เพราะว่าไม่ค่อยมีแบบฟาทุยอยู่แถวนี้เลยครับ แต่เราก็อยากเข้าไปอยู่ดีนะครับ อาจจะมีทางอื่นให้เข้าไปได้ครับ คนอื่นเขาขึ้นกันไงอ่ะเสร็จแล้วเมื่อกี้ตรงประตูเสร็จนะครับ เขาก็บอกว่าให้เราแบบลองหาช่องทางอื่นในการเข้าไปข้างในกัน ก็ช่องทางอื่นครับ มุดท่อเข้าไป ท่อที่นี่อ่ะทำเหมาะกับคนเดินเกิน สถานที่แห่งนี้ท่อใหญ่เกินคนเดินกันช่ำครับวิ่งมาแล้วเอาทางขวาก่อนเปิดประตูเราจะได้ซ่อนอยู่ตรงนี้ก่อนก็จะเสร็จอันที่หนึ่งเราก็วิ่งไปต่อครับดึงมาปึ๊บเปิดประตูซ่อนอยู่อันที่สอง
Perhaps this treasure has been waiting for you all along.
ก็วิ่งเข้าไปต่อปิดประตูนี่ปิดกับดักนะครับที่นี่มันคือที่ไหนกันเนี่ยเราลงไปข้างล่างได้อีกลึกลงไปอีกโอ้โหจะเป็นแบบป้อมปราการเมโลพีสแล้วปะเนี่ยและเราก็จะเจอเสาวาร์ปถัดมาครับผมแต่ของเต็มพื้นไปหมดเลยอ่ะมีอะไรให้เราเก็บเต็มไปหมดเลยประตูน่ากลัวมากแวะมาถ่ายรูปครับดูเหมือนตรงนั้นเป็นหลอดทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมมีเงินตกอยู่เต็มพื้นเลยมีขวดโหลอะไรไม่รู้ในนั้นของข้างในคืออะไรนั่นใช่แรงจันทราผันหรือเปล่าพวกฟาทุยเอาของพวกนี้มาไว้ใต้ดินลึกขนาดนี้พวกเขาวางแผนจะทำอะไรกันนะแต่ยังไม่รู้แต่เราลองสำรวจกันก่อนครับว่าแถวนี้มีเบาะแสอะไรหรือเปล่าแต่มันไม่มีคนแถวนี้เลยอ่ะแปลกใจเขาบอกว่าแถวนี้มันมีการเคลื่อนไหวอยู่รอบๆครับขอให้เพิ่มความเข้มงวดก็เราก็อย่าเข้าใกล้ในสถานที่แถวนี้ด้วยเป้าหมายของการทดลองการทดลองเสถียรภาพของบาเรียต้องไปยังสามจุดนั้นนะมันจะเป็นสถานที่ทดลองเราสามารถแปลงแบบพลังจันทราผันไปเป็นบาเรียอะไรสักอย่างหนึ่งได้ครับเป็นบันทึกวิจัยบางอย่างเบาะแสบริเวณรอบๆอีกข้างหลังตรงนี้มาแถวนี้เขาจะเอาแรงจันทราผันมาสร้างบาเรียอะไรบางอย่างครับอยากรู้ว่าผลการทดลองของเขาเป็นยังไงครับเรามีสรุปผลการทดลองของเขาด้วยครับเราจะเอาไปเลยดีไหมไปลองดูกันต่อครับสามจุดที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปแบบเหมือนสร้างการวางบาเรียอะไรแถวๆนั้นนะครับเราจะไปดูสามจุดนั้นกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้นลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับอย่าลืมไปเติมกันนี่มีบาเรียปกป้องเอาไว้ด้วย อุ๊ย แล้วเราก็ต้องการเจาะเข้าไปข้างในบาเรียครับ แล้วเราก็ เจอ อุ๊ย ดึง อยู่ดี เราไป
Take heart.
ใกล้ๆหุ่นเนาะ
You toil not in vain.
แล้ว เราก็ดึง ดึงตัวของเปิดประตูมาเจอกล่องครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้หาก่อนนี่ นี่เจอที่เปิดประตูแล้ว มานี่ ฮึบ เปิดประตูที่หนึ่งเรียบร้อย ที่เปิดประตูที่สองเรียบร้อย อ่ะ วิ่งไล่กับน้องไปเรื่อยๆ อ่า โอเค เอาบัตร เก็บบัตรแล้วเราก็วิ่งไล่กับน้องไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ โอเค โอเค ไป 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 โอเค ครบสี่แล้ว โอเคครับ ครบสี่รอบ เข้ามาเก็บ กล่อง
Perhaps this treasure has been waiting for you all along.
กู้คืนข้อมูลได้เทปบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับงานวิจัยของเขาอันที่หนึ่งครับ ไปกันต่อครับผม ปึ๊บ เราวิ่งไล่ตามน้องไปเรื่อยๆอีกแล้ว เปิดประตูมาเปิดประตูมาทางนี้ มาทางนี้ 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 โอเค ประตูที่หนึ่ง ประตูที่สอง ประตูที่สาม เรียบร้อย
Perhaps this treasure has been waiting for you all along.
เรียบร้อยครับ สถานที่ที่สอง ไปทำลายบาเรียที่สามกันต่อครับ ยังสถานที่สุดท้ายกันครับ หุ่นยนต์เต็มเลย พร้อมสู้มากๆ เริ่มจาก ปึ๊บ ปึ๊บ ปลดล็อกที่หนึ่ง ปลดล็อกที่สอง ปลดล็อกที่สาม แล้วก็มาดิครับ
Close your eyes. The long sleep beckons. Observe.
เรากลับมาที่ห้องทดลองอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราเอาพวก เหมือนแหล่งข้อมูลต่างๆเนี่ยมาคืนเขาเนาะ แต่ปรากฏว่าเราถูกขังเป็นกับดักครับผม แล้วก็มีฟาตุยมาที่นี่ เออ แปลกๆสถานที่แห่งนี้อยู่ดีก็ขังเรา อุปกรณ์ทำงานแล้วหรือว่าไหนดูซิพวกหนูชั่วที่ไหนอีกเป็นพวกเธอนี่เองพวกเธอเป็นอาชญากรที่ก่อกวนสถานที่ทดลองกล้าดีนักนะที่เดินเข้ามาติดกับด้วยตัวเองเราจะทำยังไงดีเราจะรอเขาโจมตีเราจากข้างนอกอย่างเดียวไม่ได้เราต้องรีบปลดผนึกสถานที่แห่งนี้ครับ อุ๊ย โหปลดกันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
Defensive mode engaged.
แล้วเราก็ตีกับพี่ร้อยตีคนนี้ครับ
Ultimatum protocol.
Be silent.
โธ่
Night falls. Observe.
ไหนอีกอะ
Close your eyes.
ไล่พวกนั้นออกไปได้สักทีเครื่องนี้ไม่แสดงผลแล้วหรือว่ามันต้องต่อสู้หรือเปล่าอ๋อหรือว่าพวกฟาทุยปิดเครื่องไปแล้วนะอะไรยังไงเนี่ยไอ้เจ้าเครื่องนี้แต่ทางใดนั้นครับเราก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากทางนั้น ติดตามเสียงประหลาดตรงนั้นไปครับ เป็นวิเซลสีขาวจอมฉกนะครับ น้องวิ่งไปไหนโมล่าของฉันขโมยอ๋อที่โมล่าตกอยู่ตามพื้นเพราะว่าเจ้าน้องนี้นี่เอง เวเซลตัวนั้นน่ะหนีไปแล้วครับผมทำไงดีทำไงดีเงินเก็บของไพมอนถูกขโมยไปด้วยน้อง น้องขโมยไปครับเราต้องไปตามล่ากลับมา เอ้าจบเลยเหรอ คุณไมจินบอกว่าหลังจบ quest ไปหาน้องที่หน้าร้านขายอาหารในเมืองนาชาทาวน์ด้วยนะได้เลยครับ หลังจบ quest กลับไปที่ร้านขายอาหารเมืองนาชาอีกหนึ่งรอบอ่ะ อ๋อ พอเราเดินมาปุ๊บเนี่ย นี่คือหลักฐานของการมีอยู่ซึ่งวิเซลนะครับผมเขาขโมยเงินมาแล้วเงินก็ตกตามพื้นเต็มไปหมดเลยเราก็เลยต้องมาวิ่งไล่เก็บ วายน่ารักจัง เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน
Trust me, when it comes to local delicacies and Piramida, nobody knows more than me.
แล้วเราก็มาคุยกับวิเซลสีขาวจอมฉก เฮ้ยเขาบอกว่าไม่เคยเห็นเจ้าวิเซลแบบนี้มาก่อนเลยมันป่วยหรือเปล่าเนี่ยดูมันกระโดดโลดเต้นไปมาเออเมื่อกี้ยังจะแย่งของกินของพี่โจว่าอยู่เลยเออไม่เห็นจะดูป่วยเลยเจ้าตัวนี้อาจจะเป็นสายพันธุ์หายากอุ้ยลินนีตัวละครนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่น่าสนใจเนาะเออลินนีตัวนี้นะครับคล้ายๆลินนีของเราเนาะอันนี้อ่านว่าลินเนียลินเนียเออแสดงว่าลินเนียมีความเกี่ยวข้องกับสัตว์หรือว่าเป็นแบบหัวหน้าแก๊งของเด็กอย่างนี้ครับนี่มันโจรที่ขโมยโมราจากคลังสมบัติเล็กๆของฉันไปจนหมดนี่นะ วิเซลจอมฉกพยายามหลบหนีแต่ถูกเด็กทั้งสามคนจับมันไว้นะครับมันก็พยายามดิ้นรนแต่สุดท้ายมันก็ยอมแพ้คุณเลยถือโอกาสเล่าเรื่องราวต่างๆให้เด็กๆฟังน้องกลายเป็นแบบกองอยู่กับพื้นแล้วน้องยังไม่ตุยนะครับน้องแค่โดนจับเอาไว้เฉยๆที่แท้ก็เป็นอาชญากรต่อเนื่องนี่เองครับน้องชอบขโมยของครับทำผิดก็ต้องถูกลงโทษแต่ว่ามันเป็นแค่สิ่งมีชีวิตตัวน้อยเองนะยังน้องไม่เข้าใจหรอกนะครับก็แค่คืนโมล่าของไพมอนกลับมาก็พอแล้วหรือเปล่า ไม่ว่ายังไงก็เอาโมล่าที่มันพกติดตัวมาคืนให้กับไพมอนก่อนดีกว่า เออ ยังไงมันก็ใช้เงินไม่ได้อยู่ดี ไพมอนก็ได้เงินคืนเรียบร้อยครับ อ่า ส่วนน้องก็บอกว่าเลี้ยงมันไว้ดีไหมนะ เออ แต่มันไม่ทำงานเลยนะ การขโมยของไม่นับว่าเป็นงานด้วย ไม่ทำงานแล้วมาขอกินอยู่ฟรีๆแบบนี้ได้ยังไง เออ ไปปรึกษากับคุณแคทย่าก่อนดีกว่า จบแล้วเหรอ เป็นแค่ side quest เล็กๆอย่างนี้เหรอ เหมือนมาเอาเงินคืนให้ไพมอนจบ เท่านี้เลยนะครับ ก็เป็น quest แบบสั้นๆเนาะ ให้เราอะมาคุยเพิ่มเติมไปอีกนิดนึงนะครับ เป็นเนื้อเรื่องกิมมิคเล็กๆน้อยๆต่อเนื่อง มาเอาเงินคืนให้กับไพมอนนะครับ เป็นอันจบเนาะ quest นี้ครับผม
Next time, let's go fish blasting together.